ณ หมู่บ้านน้อยๆแห่งหนึ่ง ยังมีชายคนหนึ่งชื่อว่าเศรษฐี ชื่ออาจจะฟังดูยิ่งใหญ่ แต่ไผๆในหมู่บ้านก็รู้กันดีค่ะ ว่าเขาคือคนที่ขี้เหนียวที่สุดในสามหมู่บ้าน เขาบ่เคยให้ไผยืมของ บ่เคยบริจาคเงินทอง แม้แต่สลึงเดียว แม้กระทั่งการอาบน้ำค่ะ เขาใช้สบู่ก้อนหนึ่งมาโดน จนมันเหลือแค่เส้นบางๆ ยาวคือเส้นหมี่นี่ล่ะค่ะ แม้กระทั่งการกินข้าวค่ะ เขาได้ใช้ส้อมอลูมิเนียมอันเดียวกันกับตอนที่ยังเป็นเด็ก วันหนึ่งค่ะ เศรษฐีเดินผ่านป่าแห่งหนึ่ง เขาตั้งใจจะไปขุดขุมฝังเหรียญ เหรียญทองคำสามเหรียญที่ได้มาจากการลักลอบขายเห็ดหอมแห้ง แต่ระหว่างทาง เขาได้เห็นกล่องใบหนึ่งค่ะ เป็นกล่องสีทองแวววาวกับมีแสงสว่างเปล่งออกมาจากภายใน ข้างกล่องนั้นมีป้ายไม้ให้อ่านนำค่ะ กล่องแห่งพร ผู้ใดใจกว้างจะได้รับพรสามประการ ผู้โลภมากจะสูญเสียสิ่งที่มีอย่างลึกลับค่ะ พรสามประการเหรอ อืม พวกชาวบ้านต้องอยากได้แน่ๆ แต่ดีที่ข้อยเจอก่อน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เขาเหลือบซ้ายแลขวา บ่มีไผเห็น เขารีบคว้ากล่องแล้วเอากล่องนั้นกลับบ้านอย่างรวดเร็วค่ะ โดยไม่ลังเลเลยแม้แต่นิดเดียว พอแต่เศรษฐีฮอดเรือน เศรษฐีก็ได้นั่งจ้องกล่องนั้นอยู่โดนเติบค่ะ พรสามประการสินะ ซั้นก็ข้อที่หนึ่ง ขอให้ข้ามีเงินเพิ่มอีกเป็นสิบเท่า นั่นล่ะค่ะ กล่องสั่นไหวเล็กน้อย แล้วเสียงติ่งก็ดังขึ้น กระปุกออมสินของเขาที่อยู่ตรงมุมบ้านค่ะ มันได้แตกออก มีแต่ทองคำไหลออกมาเป็นกอง ฮะ ได้จริงๆด้วย <laughs> เขาฮ้องด้วยความดีใจ พร้อมทั้งหัวเราะลั่นบ้าน ด้วยความดีใจของเศรษฐีค่ะ ในคืนนั้น เศรษฐีได้นอนกอดทองคำเบิดคืนค่ะ แต่พอเช้ามาเขาก็ได้สะดุ้งตื่นค่ะ เมื่อได้ยินเสียงเอี๊ยดมาจากข้างบ้าน เศรษฐีได้ไปยืนเบิ่งอยู่หน้าต่างค่ะ พบว่าห้องเก็บของของเขาได้หายไป และมีรอยคล้ายคือมีอิหยังถูกยกขึ้นไปจากพื้น เอ๊ะ มันไปไสวะ ซังเถอะ ของในนั้นก็บ่เท่าใดดอก สองวันผ่านไป เศรษฐีก็ได้เริ่มโลภอีกครั้งค่ะ อืม คำขอที่สอง งั้นก็ขอให้ทุกอย่างที่ข้ากินกลายเป็นทอง กองทองได้สั่นอีกครั้งค่ะ และเสียงติ่งก็ดังขึ้น เหมือนเหรียญกระทบกับหิน เศรษฐีก็ได้หยิบเอาขนมมากัดคำแรก พอขยำอยู่คราวหนึ่งก็รู้สึกคือมีของแข็งๆอยู่ในปาก พอเศรษฐีได้เบิ่ง โอ้โห ขนมปังกลายเป็นทองจริงๆด้วย ฮ่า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  รวยแล้วรวยอีกละบัดนี้ ถึงว่าเศรษฐีจะปวดฟันไปหน่อยค่ะ แต่เขาก็ดีใจสุดๆ เพราะสิ่งที่เขากินเข้าไปกลายเป็นทองคำ เศรษฐีก็อารมณ์ดีค่ะ เขาลองกินน้ำ พอเขาคายน้ำ น้ำก็ไหลออกมาเป็นทองคำ เขาแทบสำลักค่ะ ยิ้มอย่างมีความสุข แต่พอเขาแนมไปเบิ่งเครื่องใช้ในเฮือน บ่ว่าสิเป็นเตียง ตู้ ทีวี เครื่องใช้ในเฮือนก็หายไปหมด เศรษฐีเริ่มหน้าซีดค่ะ เขาเริ่มรู้สึกหิว แต่บ่มีหยังให้เขากิน เพราะทุกอย่างที่เขากินเข้าไปในปากกลายเป็นทองคำหมด เศรษฐีก็ได้ลองกลับไปนอนคิดค่ะ ตายแล้วบาดนี้ กินหยังก็บ่ได้กินหยังก็บ่ได้ กูสิบ่แจบบ่บาดนี้ หรือเฮาสิขอพรว่าให้กินได้คือเก่าวะ เอ้อ มันก็สิต้องแม่นแนวนั้นละ คำขอสุดท้ายแล้วสินะ กองทองวิเศษเอ๋ย ข้าขอให้สิ่งที่ข้ากินลงไป ปกติคือเก่า บ่ให้มันกลายเป็นทองคำ และข้าก็ขอให้บ่ให้มีไผรู้ว่าข้ามีกล่องนี้ เพียง หลังจากนั้นเศรษฐีก็ได้เผลอหลับไปค่ะ นั่นล่ะค่ะ เศรษฐีเริ่มระแวงค่ะ เศรษฐีย้านเขารู้ว่าเขามีกล่องวิเศษ แล้วชาวบ้านจะมาขอส่วนแบ่งนำเขา เขาจึงได้ขอพรว่าบ่ให้ชาวบ้านรู้ว่าเขามีกล่องนี้ หลังจากนั้นเขาก็เผลอหลับไป เสียงติ่งก็ดังขึ้นค่ะ คราวนี้เสียงเบาลง และตามมาด้วยเสียงลมเย็นวูบหนึ่งค่ะ แล้วเศรษฐีก็ตื่นขึ้นมา เช้ามื้อนี้เศรษฐีตื่นขึ้นมา พบว่าบ้านหลังหนึ่งของเขาได้หายไป เขานอนอยู่พื้นดินที่เปล่าว่างค่ะ บ่มีทุกอย่างแล้วจริงๆ ทุกอย่างของเขาได้หายไปสูญสิ้นหมดแล้วค่ะ แล้วอีกอย่างก็บ่มีไผเคยรู้ว่าเขาอยู่ที่นี่มาก่อนค่ะ เพราะบ่เคยมีร่องรอยว่าเขาเคยอยู่ที่นั้น ฮะ นี่มันเกิดอิหยังขึ้นเนี่ย เฮือนกูไปไส โอ้ย หลังจากนั้นมาเศรษฐีก็กลายเป็นชายเร่ร่อนค่ะ เขากลายเป็นคนที่บ่เหลืออิหยังในชีวิตเลยค่ะ เพราะทุกอย่างที่เขามีได้หายไปหมดแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ มีชายคนหนึ่งย่างผ่านมา เขาได้เอาของเขาให้เศรษฐี
ลุง นี่กล่องข้าวข้อยเฮ็ดเอง ลองซิมเบิ่ง
อืม ขอบใจเด้อ เศรษฐีก็ได้รับเอาด้วยความดีใจ ทันใดนั้นเอง กล่องทองวิเศษก็ได้หายไป เหมือนสิ่งนี้ไม่เคยอยู่บนโลกนี้มาก่อน นั่นล่ะค่ะ บทเรียนครั้งนี้ได้สอนให้เศรษฐี ก็คือความโลภอาจจะให้ในสิ่งที่เราต้องการชั่วคราว แต่ความใจกว้างจะให้ในสิ่งที่เราต้องการตลอดไป